ผู้ชายคนนี้นะฮะลูกสาวของเขาเนี่ยหายตัวไปอย่างปริศนาในบ้านที่พวกเขาเนี่ยได้ย้ายเข้าไปอยู่ใหม่ และบ้านหลังนี้นะฮะมันก็เหมือนกับมีอะไรแปลกๆตั้งแต่วันแรกที่พวกเขาเนี่ยได้ย้ายเข้าไปอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเสียงแปลกๆนะฮะที่ดังมาจากห้องนอนของลูกสาว หรือว่าภาพวาดแปลกๆที่ลูกสาวเนี่ยวาดเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่โผล่มาจากตู้เสื้อผ้าในห้องนอน จนมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยลูกสาวของเขานะฮะก็ได้หายตัวไปจริงๆนะฮะหายไปแบบคือหายไปเลย ไม่มีร่องรอยการหนีออกจากบ้านด้วยที่ต้องพูดแบบนี้นะฮะเพราะมันก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่าลูกสาวของเขาเนี่ยไม่ถูกกับพ่อ ตั้งแต่ครอบครัวเขานะฮะได้สูญเสียแม่ไปและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ก็ได้มีหมอผีคนหนึ่งนะฮะมาบอกกับเขาว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นฝีมือของวิญญาณร้ายที่มาเอาตัวลูกสาวของเขาไป และเหตุการณ์แบบนี้นะฮะมันก็ได้เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว และมีเด็กจำนวนมากเนี่ยหายไปแบบนี้อีกหลายคนเลย และเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงต่อนะฮะเขาจะสามารถจัดการกับผีร้าย และเอาตัวลูกสาวของเขากลับคืนมาได้หรือไม่ ก็ไปดูต่อกันเองนะฮะกับเรื่อง The Closet นะฮะตู้นรกไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด บอกเลยนะฮะว่านี่เป็นหนังเกาหลีที่น่ากลัวอีกเรื่องหนึ่งเลยและ